สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับ ได้ไป3 ไร่แล้ว มาถึงก็ประเดิมก่อนเลย มาจอดคู่เพชรเจริญนะครับครั้งแรก เขาคือได้โฮมอยู่ว่ะ ไม่ยอมเลยนี่ ประเดิมมาแล้วครับ ประเดิมไป2 ไร่แล้ว แก้ตู้มา ไม่ให้มันป่น ก็ไฟมีงานกับแบงวันนี้ไม่หมดแล้วครับหมด มีเมื่อวาน30 ไร่อาจารย์ดาวเกี่ยวไป20 กว่าไร่แล้ว ออกมา6 โมงเช้า ออกมาตอน6 โมง ปีนี้สังกัดวารุณีครับสังกัดวารุณีครับหน้าปั๊มปตทครับผู้ที่มีงานกับแบงเลยนะครับมาเอิ่นเนี่ย เอา ฮะ พูดเรื่องเดินหน้าพูดก็ได้ สังกัดใหม่ครับ ปีนี้งานน้อยครับงานน้อย เพราะว่ากับเสี่ยบอยก็ รับ ยังไม่เยอะครับ เอาสังกัดเก่าก่อน โอ้ลุงนบขึ้นป้ายครับรับเกี่ยวข้าวโพดเลย คันนี้ประเดิมหมานได้ว่าอัน5 ไร่2 คันนี่แหละหมานตลอด เดี๋ยวต้องเก็บของ เช็ครถ คันนั้นบ้างครับ แหมหลอกเราได้ว่ารถเราไม่ผ่านแหม ปวดหัวเลย อาจารย์ดาวต้มผมครับ ลูกพี่ผมขับรถไม่ชอบเร่งเครื่องครับ อ้าวหมุนได้ไหมนะ เล็กเล็กเล็ก น่าจะต้องรองานอีก 3-4 วันมั้งนี่กูได้เอา FC คลองหาดนะครับเอาปิ่งไก่มาส่งเลยเด้อต้มไก่มาเพื่อเนี่ย แก๊งเราก็ control ซ้ายทุกคันนะครับ ยัง
การบกพร่องที่หาอย่างห้องอย่างดี
คุณ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องเช็คคันนี้ คันนี้ยังไม่เจอจาระบีเลย งามอาจารย์ปากไม่งามเหรอ คืออยู่
พันที่นี่วะ
ฮะ
กูได้หลายพันแล้ววันนี้ อะไรเนี่ยมันพันข้อ พันเพื่อน
ใส่
พัน
เคลื่อนนะอยู่บ่ พันเหมือนกันครับ ของอาจารย์พันไหมเนี่ยของอาจารย์อะ อะไร
มันก็เรียบ้างพี่ มิดบ้างนะยัง
คอละมั้งคอบน
หาอุดรูรั่วแม่ง
กูก็ให้มันเฮียนะโถมาให้มันเฮียจังได กินข้าวกันยังเฮียปากเนาะ มาจอดคู่กันนะครับมีงานก็เอิ้นเด้อผู้ใดมีกับข้าวกับน้ำก็มาส่งเนี่ย น่าจะได้นอนกินข้าวลิงอยู่หลายวันอยู่วันนี้ ก็ประเดิมนะครับลองของเราวันนี้ ได้2 ไร่กว่า มั้ง เอาขอเนี่ยเก็บของครับเตรียมสำหรับที่พักที่นอนก่อนปีนี้เรามาแบบไม่มีแม่บ้าน